สินค้าไทยทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้ค่ะอยากให้ท่านตามดูนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะลาเชลนี่นะคะเป็น เมืองหลวงของนอร์เทิร์นฉานนะคะมีชายแดน อันนี้สนามบินแฮโฮอยู่ของตองจีนะคะเมืองหลวงของรัฐฉาน ทางด่วนที่นี่สวยนะคะของเมืองไทยของกรุงเทพแต่อันนี้ทางด่วนของเมียนมาในเส้นทาง R3B ค่ะ ซึ่งจะต้องไปชนกับชายแดนจีนที่เมืองลา นะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยว ทางเนื่องจากสถานการณ์ในของเรื่องชนกลุ่มน้อยตอนนั้นยังไม่เรียบร้อยพรมแดนก็ยังเป็นพรมแดนเป็นจุดผ่อนปรนนะคะยังไม่ใช่เป็นจุดผ่อนแดนถาวร การตรวจสินค้าของศุลกากรเมียนมานะคะ หลังจากที่ผ่านพิธีการแล้วนะคะสินค้าที่เสียภาษีท้องถิ่นเมื่อจะเข้าไปที่เมืองในเข้าไปอีกนะคะจะต้องไปเสียภาษี ของรัฐบาลกลางเรียบร้อยก่อนถึงจะเข้าไปที่เมืองในได้นะคะไม่ว่าจะเข้าไปที่เชียงตุงตองจีมันเดเลหรือย่างกุ้งนะคะใช้เส้นทางทางนี้ได้หมดนะคะ เมียนมาตอนนี้กำลังเพิ่งจะมีสะพานนะคะความที่ รัฐฉานตรงจุดที่เป็นเมืองลานี่นะคะซึ่งอยู่ติดกับชายแดนจีนเนี่ย ชนกลุ่มน้อยดูแลอยู่ทำให้เมียนมาต้องหาเส้นทางใหม่เพื่อที่จะเชื่อมจีนให้ได้นะคะ โดยใช้ผ่านลาวนั่นก็คือการทำสะพานข้ามแม่น้ำโขงตัวใหม่เรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำโขงเมียนมาลาวเป็นแห่งแรกของเมียนมานะคะ ขณะนี้ก็กำลังสร้างถนนอยู่แต่ตัวอาคารพรมแดนนะคะเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ที่นี่เขาสร้างถนนก็ใช้มือทำอย่างนี้ค่ะ ค่ะที่นี่เรียกว่าเชียงรากนะคะ สะพานเชียงรากคืออยู่กึ่งกลางระหว่างเชียงแสนและกวนเลยนะคะก็คือกึ่งกลางเรือสินค้าที่ส่งออกสินค้าไปจีนนี่นะคะจะต้องพักตรงนี้นะคะนั่นก็คือที่มาของการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเมียนมาลาวตรงนี้อยู่จุดกึ่งกลางของเรือสินค้าจอดพักนะคะ เปิดไปเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะโดยประธานาธิบดีเต็งเต็งและท่านจุมพมาลีชัยสอนนะคะประธานประเทศของลาวนะคะ ตรงนี้ก็คือเส้นทางขนส่งสินค้านะคะที่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะซึ่งทำให้ท่านเข้าจีนใกล้ง่ายสั้นที่สุดนะคะ ฝั่งลาวนะคะก็คือตรงข้ามกับเมืองรองแขวงหลวงน้ำทา Border Control นะคะของอาคารด่านพรมแดนของเมียนมานะคะก็มาตรฐานทุกอย่างทั้งหมดนะคะมีทั้งกรมการขนส่งมีทั้งตม.มีทั้งตรวจพืชมีทั้งศุล